สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่โอนะคะ วันนี้แม่โอจะพาทำบะจ่างจิ๋วห่อใบเตยนะคะ รับรองอร่อยค่ะ สูตรนี้เนาะโอเค เริ่มเลยค่ะ อันนี้เป็นผงพะโล้ค่ะพริกไทยป่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเนาะแล้วก็อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นซอสปรุงรสเนาะแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยนะคะโอเค เสร็จเรียบร้อยตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ถ้าเกิดเป็นข้าวใหม่ไม่ต้องใส่นะข้าวเหนียวอันนี้เป็นข้าวเก่าใส่นะคนให้เข้ากันแล้วก็เราจะพักไว้นะคะ ต่อมาเราจะผัดเครื่องเนาะใส่น้ำมันพืชไปสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่มสัก50กรัมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ผัดให้เห็ดหอมมีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยกุนเชียงนะคะ หั่นเตาชิ้นเล็กๆเหมือนกันสัก50กรัมเหมือนกันเนาะแล้วทีนี้เราจะผัดไปตามด้วยกุ้งแห้งแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะแล้วก็มาผัดรวมกันเลยค่ะ ผัดเรียบร้อยตามด้วยถั่วลิสงต้มเปื่อยแล้วนะสัก100กรัมนะคะ แล้วก็เราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จตามด้วยข้าวเหนียวนะคะ อันนี้น้ำหนักนึ่งสุกนะ200กรัมนะคะ ใส่ลงไปนะคะใส่แล้วก็ตามด้วยน้ำซอสที่เราปรุงไว้ตอนแรกเมื่อกี้นะคะทีนี้ก็ยกลงจากเตาก่อนนะ แล้วก็ขยำค่ะ ถ้าเกิดไม่ยกลงจากเตามันจะร้อนมากนะคะ ขยำให้เข้ากันแบบนี้ แล้วนำขึ้นบนเตาผัดต่อค่ะ ผัดจนกว่าข้าวเหนียวของเราจะเหนียวตัวนะคะ เหนียวตัวแบบนี้นะ เขาจะจับตัวเป็นก้อนนะคะโอเค แล้วทีนี้ถึงขั้นตอนการห่อนะคะ อันนี้ใบเตย ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขดเป็นกลวยแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเนื้อบะจ่างใส่เข้าไปนะคะ ยัดให้เต็มนะ แล้วก็ให้พูนๆออกมา โปะด้วยกุนเชียงตามด้วยแปะก๊วยสักหน่อยนะคะ แล้วแต่เลยนะชอบไม่ชอบใส่กันตามชอบเลยนะ ไอ้เครื่องแต่งหน้าเนี่ยนะ แล้วก็เอาบะจ่างใส่ให้ล้นขึ้นมาพับใบเตยขึ้นไปค่ะ พับแล้วจับจีบจับมุมนิดนึงนะคะ พยายามทำให้เขาเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็พับลงมานะ พับลงมาเป็นฐานแล้วก็บีบเข้ามุมให้เรียบร้อยนะคะทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเข้าไว้นะคะ พยายามทำเข้านะ เดี๋ยวมันจะได้เองเนาะ ทีนี้ก็เห็นไหมม้วนขึ้นมา แล้วก็สอดใบลงข้างล่างพับขึ้นไปนะคะ แล้วข้างบนเราก็จะพันนะ พันเหมือนตลบขึ้นมานะคะ นี่พอได้แบบนี้ห่อเสร็จจนสุดปลายแล้วนะคะ อย่าให้เนื้อบ๊ะจ่างทะลุออกมานะ พยายามห่อให้มิดแล้วกันนะคะแล้วทีนี้เอาเชือกมัดตรงกลางค่ะ เชือกมัดตรงกลางนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะทำง่ายอยู่ ถ้าเกิดใครไม่ใช้ใบเตยก็ใส่ถ้วยฟอยล์ก็ได้นะคะ ไม่ยากเนาะ ก็ เสร็จเรียบร้อยห่อเสร็จเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันเนาะอ่ะการนึ่งนะคะการนึ่งก็ตั้งน้ำนะคะพอน้ำเริ่มร้อนมีควันขึ้นมาระอุแล้วนะคะนึ่งไปเลยสัก15นาทีนะคะเพราะข้าวเหนียวเรานึ่งมาแล้วเนาะ พอครบ15นาทีก็จะได้แบบนี้นะคะจะบอกว่าหอมมากนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะอ่ะโอเคถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ